นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสมาชิกผมทางช่องของค่ายบังอีนะครับผมวันนี้นะครับเรามาดูนะครับเป็นรายละเอียดของ ชุดดักไก่นะครับเป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับแบบเดี่ยวแล้วก็แบบผีเสื้อนะครับจะมีทั้งสองแบบเลยสำหรับวันนี้นะครับผม ลูกค้าที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปผมนะครับเรามาดูนะครับผมวันนี้ มาดูชุดเดี่ยวก่อนเลยนะครับผม นะครับ สำหรับชุดเดี่ยวนะครับคุณลูกค้า สำหรับชุดเดี่ยวเซตนี้นะครับเป็นเซต31หลักนะครับ นะเป็นงานสีใบแม่งทั้งชุดนะมีตัวล็อกพร้อมนะครับ มีตัวล็อกพร้อมนะครับผมหลักทำด้วยเหล็กนะครับผม หลักทำด้วยเหล็กนะครับนะห่วงใช้ห่วงทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับผมใช้ห่วงทองเหลืองนะครับผม นะต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อกนะครับผม N เบอร์70วงกว้าง5นิ้วนะครับผมหลักยาว7นิ้วนะครับผม นะเป็นมาตรฐานของที่ดักไก่นะครับผม ตัวนี้นะครับใช้ดักนกอีลุ่มได้เหมือนกันนะครับผมนะใช้ดักนกอีลุ่มได้เหมือนกันนะครับผม นะสำหรับเซต นี้นะครับผมนะ ยาวความยาวนะเวลาเราปักนะครับผมความยาวของบ่วงชุดนี้นะอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับผม3เมตรประมาณนั้นนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับบ่วงเดี่ยวนะครับผมเรามาดูชุดต่อไปนะเป็น ชุดบ่วงคู่นะหรือบ่วงผีเสื้อนะครับผมสำหรับเซตบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะเซตนี้นะเป็นเซต21หลัก42บ่วงนะครับผม เป็นเซต21หลัก42บ่วงนะครับงานสวยนะครับพร้อมรังเก็บพร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลยนะครับต่อด้วยสาย PE เหมือนกันมีตัวล็อกพร้อมนะครับ มีตัวล็อกพร้อมนะครับผม นะ งานสีใบแม่งทั้งชุดเลยนะครับความยาวของหลักเท่ากันนะครับกับตัวเดี่ยวเมื่อกี้นะครับผม7นิ้วนะครับผมนะห่วงก็ใช้ห่วงทองเหลืองเหมือนกันนะครับผม นะมีตัวล็อกนะครับ บ่วงก็เท่ากันนะ5นิ้วนะแต่ว่า N ที่เราใช้เซตนี้นะครับเป็น N เบอร์80นะครับสำหรับบ่วงผีเสื้อนะ N จะใหญ่กว่า นะจะใหญ่กว่าแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็ราคาจะสูงกว่าแบบเดี่ยวเมื่อกี้นะครับผมนะครับ สำหรับเซตบ่วงคู่นะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ใช้ล้อมได้เลยนะใช้ล้อมไก่ได้เลยนะครับ นะตัวนี้ยาวประมาณ4เมตรนะมันมี42บ่วงนะยาวประมาณ4เมตรได้นะครับผมตัวนี้สำหรับตัวเดี่ยวเมื่อกี้นะครับก็ ความยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตรประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับมีเก็บเงินปลายทางจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผม จัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ทางเฟซด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ